ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับนะครับประโยชน์ในส่วนของฟักทองนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเราก็จะเป็นฟักทองนะครับ ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ประโยชน์นะครับ ข้อที่1นะครับ ก็ช่วยในส่วนของบำรุงสายตานะครับ บำรุงสายตาก็คือคล้ายๆกับในส่วนของพืชผักที่เป็นในส่วนของพวกตำลึงนะครับคล้ายๆกันนะครับ หรือผักบุ้งนะครับ ส่วนที่2นะครับต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับในร่างกายของเรานะครับ 3 ก็คือ ทำให้ผิวกระชุ่มกระชวยนะครับ ไม่เหี่ยวนะครับ ข้อที่4นะครับ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับในร่างกายของเราเนี่ยแหละในส่วนของฟักทองนะครับ ข้อที่ 5 ก็คือลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ส่วนข้อที่6นะครับ ก็จะช่วยให้กากใยนะครับ พลังงานต่ำนะครับ ก็จะทำให้ไม่อ้วนนะครับ ข้อที่7นะครับก็ป้องกันโรคหัวใจได้นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ข้อที่8นะครับช่วยให้ระบบนะครับ การทำงานนะครับ ระบบขับถ่ายการทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ข้อ 9 ก็คือทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ ป้องกันการเป็นนิ่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่คนนะครับควรรู้นะครับ สำหรับประโยชน์ของฟักทอง วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ